อายุน้อยร้อยล้านใช่เรื่องยาก คิดว่าดีคิดว่าใช่เราทำได้ สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านประธานและท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูง พวกเรากลุ่มกล้าดีสีหนองสไลจากโรงเรียนบ้านหนองสไลตำบลดุกอึงอำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด พวกเราขอนำเสนอ โครงงานอาชีพ สื่อสร้างสรรค์พัฒนาการเรียนรู้ สู่อาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีสามคนดังนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพรกนกลื่นเริง ตำแหน่งประธานกลุ่มค่ะ ขอเชิญคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอิสระแผลพันธ์ ตำแหน่งคณะกรรมการกลุ่มค่ะ ขอเชิญคนที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิชาพรสิงห์สองคอน ตำแหน่งเลขานุการกลุ่มค่ะ
ค่ะ ท่านคณะกรรมการคะ โครงงานอาชีพ สื่อสร้างสรรค์พัฒนาการเรียนรู้ สู่อาชีพแม่ค้าออนไลน์ มีที่มาและความสำคัญดังนี้ค่ะ ด้วยหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองสไลได้กำหนดแนวทางของการจัดการศึกษา ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข พร้อมมีศักยภาพในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ ซึ่งประกอบกับเทคโนโลยี ในปัจจุบันได้มีบทบาทเข้ามาอย่างมาก ในการเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารกันทั่วโลก กลุ่มเราจึงมองเห็นความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีทางโซเชียล ซึ่งมีผู้ใช้ก็เพิ่มสูงขึ้น เราจึงอยากนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ ดังนั้นกลุ่มเรา จึงได้เกิดแรงบันดาลใจในการจัดทำโครงงานอาชีพ เรื่องสื่อสร้างสรรค์พัฒนาการเรียนรู้ สู่อาชีพแม่ค้าออนไลน์นี้ขึ้น เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียน เพื่อประจุดประกายการประกอบอาชีพออนไลน์ เพื่อสร้างดาวติ๊กต็อกดวงใหม่ของเรา และพร้อมส่งเสริมการสร้างแรงบันดาลใจสู่อาชีพออนไลน์ และสร้างแม่ค้าคนออนไลน์คนใหม่ให้เกิดขึ้นในชุมชนของเรา ด้วยเป้าหมายที่ส่งต่อเป้าสำเร็จ คือ อายุน้อยร้อยล้านในโรงเรียนหนองสไลอีกต่อไป อีกทั้งยังเล็งเห็นคุณค่าของการสร้างอาชีพทางออนไลน์ของเราเป็นอย่างดียิ่ง และสร้างเพจสื่อสร้าง สื่อสร้าง
สื่อสร้างสรรค์
สื่อสร้างสรรค์การอ่านเขียน บาย กลุ่มรักหนองสไลค่ะ
ท่านคณะกรรมการคะสำหรับจุดมุ่งหมายของการศึกษาในครั้งนี้มีดังนี้ค่ะ ประการที่หนึ่งเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประการที่สองเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มมีทักษะในการประกอบอาชีพในทางโซเชียลหรือทางออนไลน์ได้ ประการที่สามเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มศึกษากระบวนการขั้นตอนและทักษะในการทำงานสู่ทักษะอาชีพที่ตนเองสนใจได้ ประการที่สี่เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มสามารถรู้จักตัวตนของตนในทางที่ถูกต้องได้ เพื่อเติมฝันสู่การเป็นดาว ติ๊กต็อก ได้ ขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า ดำเนินการสถานที่โรงเรียนบ้านหนองสไล ตำบลดุดอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด นักเรียนโรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน และคณะครูจำนวน ยี่สิบ คน ในระยะเวลา หนึ่ง มิถุนายนในปัจจุบันค่ะ
ท่านคณะกรรมการคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ผู้บริหารคณะครู ผู้ปกครอง มีความคาดหวังว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง ทำให้นักเรียนได้รู้จักขั้นตอนและวิธีการในการขายของออนไลน์ และเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สอง เพื่อจุดประกายการเรียนรู้ การทำอาชีพออนไลน์ และการเป็นแม่ค้าออนไลน์ สาม เพื่อส่งเสริมและส่งต่อการเป็นดาว ติ๊กต็อก ต่อไปในอนาคต พวกเรากลุ่มกล้าดีสีหนองสไล ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการภูรินทร์รัตนศรี คุณครูฉัตรชนันท์ช้อยชด และคุณครูไพจิตรไพพยอม ที่เปิดโอกาสให้พวกเราทั้งสามคนได้มานำเสนอผลงานในครั้งนี้ พวกเราขอนำเสนอผลงานดังนี้ค่ะ
สื่อหัดเขียนเรียนประโยค ต้นขายอยู่ที่ เจ็ดสิบบาท ต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท และได้กำไร สี่สิบห้า บาท ค่ะ
สื่อชิ้นนี้คือ ป๊อปอัพฉากกระดาน ราคา หนึ่งร้อย บาท ต้นทุนอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท ได้กำไร ห้าสิบห้า บาทค่ะ
สื่อชิ้นนี้ ป๊อปอัพดินสอหัดอ่านเขียนเรียนประโยค สื่อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ต้นทุน ห้าสิบ บาท และกำไร ห้าสิบ บาทค่ะ สื่อที่ติดชิ้นงานแล้วราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ด้วยโครงงานอาชีพ สื่อสร้างสรรค์พัฒนาการเรียนรู้ สู่อาชีพแม่ค้าออนไลน์ ทำให้พวกเรามีรายได้ และมีเงินทุนสำรองอยู่ที่ แปดพัน บาท
ใน
ระยะเวลาหนึ่งปี
มันมาหลายแท้
ค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ
อืม
พวกเรากลุ่มกล้าดีสีหนองสไลขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติรับฟังและรับชมผลงานของพวกเรา หากท่านคณะกรรมการมีข้อซักถาม หรืออยากให้นำเรานำเสนอเพิ่ม ก็ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ